กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงสุดท้ายนะคะ ในช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ วันนี้นะคะพี่ตุ้มเราไปไกลถึงประเทศเกาหลี
โอ้โหประเทศนี้เรียกว่าใครจะชอบของทานเนี่ยครับโอ้โหสรรหามาจริงๆคล้ายๆบ้านเรานะ
ใช่
ของริมถนนเขาเนี่ยน่าทานนะครับพวกอะไรย่างปิ้งเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมันชวนให้กินของร้อนจริงๆน้องตูนเพราะว่า
เยอะมาก ค่ะ มันหนาว
หนาวเนี่ยหิวเนี่ยก็กินได้แต่หนาวใจนะครับต้องปรึกษากันเองนะครับน้องตูน <laughs>
เอาละค่ะ วันนี้นะคะพี่ตุ้มเป็นร้านที่เขาขายเขาเรียกว่าอะไรเป็นเมนูจานเฉพาะ
ครับ
ไม่ได้หาทานได้ง่ายๆ เพราะว่าเขาเป็นเมนูที่ชื่อว่าทาจีน
ทาจีนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเป็นลักษณะของภาชนะที่ใส่อาหารมานะครับถ้าเราจะเห็นได้ชัดก็คือแถบเมดิเตอร์เรเนียนประเทศโมร็อกโกนั่นเองนะครับเวลาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะมีตัวฝาร้อนๆนะครับเป็นฝาโลหะเนี่ยครอบมาน้องตูนเวลาเขาอุ่นมาร้อนจัดเลยนะยกมาวางแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยควันมันจะแบบฟูขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็หอมกับกลิ่นอาหารที่อยู่ในนั้นนะคะ
ใช่เลยนะครับแล้วก็จิ้มแยกกันแบบสนุกมากเลยนะครับนั่นคือโฮฮัมเนี่ยอยู่ที่เกาหลีใต้ได้ไอเดียมาจากทาจีนมาจากโมร็อกโกนะครับจึงจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับรสชาติอาหารสไตล์การทำอาหารหรืออะไรต่างๆนะครับคุณผู้ชมอย่าติดยึดว่าเฮ้ยเราทำอาหารไทยเราต้องทำเป็นแบบไทยๆอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
บางทีเนี่ยเรา apply อย่างร้านโฮฮัมเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะได้เมนูอะไรใหม่ๆก็ได้แต่ร้านโฮฮัมที่เกาหลีเนี่ยเขาใช้ทาจีนนะครับมาเป็นตัวเรียกลูกค้านั่นเองเพราะฉะนั้นการตกแต่งเนี่ยก็ต้องมีอะไรที่มันต่อเนื่องกันไป
ค่ะ ค่ะ เกี่ยวกับควันที่พี่ตุ้มได้บอกไปพอเปิดหม้อขึ้นมาแล้วมีควัน
ควันขาวขึ้นไปอย่างนี้
พูดแบบนี้แล้วนึกถึงก้อนเมฆ
อันแน่นะครับเพราะงั้นเนี่ยพูดถึงก้อนเมฆนะโฮฮัมมีก้อนเมฆเลยนะครับหน้าร้านเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะของซีเมนต์ขัดนะครับแล้วก็ทำอีพ็อกซี่มันๆเข้าไปนะครับแล้วทำเป็นสติ๊กเกอร์หรือว่าทำเป็นลวดลายที่พื้นไปนะครับกั้นด้วยกระจกนะครับแต่โชว์ให้เห็นเต็มที่เลยนะครับตรงนี้ความฉลาดของเจ้าของร้านคือร้านเล็กนิดเดียวแต่ด้านในสุดซึ่งเป็นเขาเรียก
ค่ะ อื ม ค่ะ
backdrop เนี่ยคือด้านหลังสุดของร้านเนี่ยนะครับติดกระจกเงาเข้าไปนะครับเพราะงั้นคุณมองเข้าไปเนี่ยโอ้โหร้านพุ่งทะลุทะลวงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ค่ะ อืม สว่างไสวัยเห็นหมดเลย
สว่างเลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยด้านข้างนะครับอย่างที่บอกนะครับร้านอาหารชอบมีโต๊ะที่แบบว่ามาเป็นกลุ่มและโต๊ะที่แบบว่านั่งยาวๆมานั่งสบายๆนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนบนเพดานนะครับทำง่ายนิดเดียวน้องตูน
ค่ะ
ทาสีขาว
อ๋อ
งานระบบท่อแอร์ท่ออะไรสปอตไลท์ไฟเฟยขาวหมด
คลีนหมดเลย
เพราะว่าเราต้องการให้ควันเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยเห็นเลย นะครับเป็นควันนะครับข้างบนเนี่ยครับก็ใช้ลักษณะของเป็นผ้านะครับห้อยมาลักษณะเหมือนกับเป็นฝ้าตกแต่ง
ค่ะ อื
ซ่อนไฟไว้ด้านในก็ใช้เป็นไฟฟลูออเรสเซนต์ก็ได้นะครับ
ม เออสวยค่ะพี่ตุ้ม
มันก็จะได้บรรยากาศที่แบบว่านุ่มนวลบนฝ้าเพดานเหมือนควันของทาจีนเนี่ยที่ลอยขึ้นไปนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเอาฟอร์มของทาจีนนะครับจะเห็นนะครับว่าเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เหมือนอูฐบ้านเรานะครับเอามาเป็นกราฟิกแล้วเขียนอยู่ที่ผนัง
อืม ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เพื่อ educate ลูกค้าหน่อยนะครับว่าภายในร้านเนี่ยมีลักษณะของทาจีนนะครับบอกว่าทาจีนทำยังไงนะครับมีลักษณะของสรรพคุณบอกไว้เรียบร้อยนะครับก็เป็นกราฟิกเท่ๆนะครับแล้วก็ทิ้ง
อ๋อ
space ขาวๆโต๊ะเนี่ยใช้โต๊ะเหล็กทาสีขาวเก้าอี้ก็เป็นขาไม้พนักพิงขาวไปนะครับสวยงามนะครับส่วนด้านในสุดนะครับซึ่งเป็นม้านั่งยาวตลอดแนวเนี่ย
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
เราก็ใช้ในลักษณะของหนังเทียมสีขาวจะได้ดูแลทำความสะอาดง่ายเวลาลูกค้าออกเช็ดทำความสะอาดง่ายเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ใช้ขาวดำเนี่ยซึ่งเป็นสีเขาเรียก
ค่ะ อืม เช็ด ง่ายๆเลย
สีอมตะ
ถูกต้อง
เสื้อผ้าขาวดำเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยใช่ไหมตูนเก็บไว้ใช้ได้ตลอดนะครับความโดดเด่นของร้านเนี่ยคือว่าสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่หน้าร้านที่เป็นรูปต้นไม้เนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่าแหมร้านนี้เนี่ยมีจุดรวมสายตามีจุดเด่นที่น่าสนใจนะครับแต่สติ๊กเกอร์ที่หน้าร้านกับสติ๊กเกอร์ในร้านเป็นเรื่องเดียวกันนะครับน้องตูนก็คือว่าเอาฟอร์มเนี่ยคุมไว้แต่ข้างในฟอร์มเนี่ยเป็นตัวหนังสือที่เราจะสื่อสารให้กับลูกค้าของเราได้รู้ว่าร้านเราเป็นอย่างไร
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ นี
นะครับเพราะฉะนั้นกราฟิกเนี่ยเวลาเราคิดอะไรบางอย่างเนี่ยเราคิดแล้วเราอย่าเขาเรียกคิดอย่างแล้วก็ปล่อยแล้วก็คิดอีกอย่างใหม่แล้วก็ปล่อยแต่ถ้าเราคิดเนี่ยให้มันต่อเนื่องกันได้ทั้งร้านได้
่ ค่ะ อือหือ
มันก็จะทำให้ร้านเราเนี่ยเกิดสไตล์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเกิดสไตล์ก็เท่ากับว่าทำให้ร้านเนี่ยมีความจดจำและเมื่อลูกค้าจดจำก็กลับมาบ่อยๆนั่นเองนะครับ
นะคะและนี่ก็คือไอเดียเด็ดๆที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะหวังว่าคุณผู้ชมนะคะคงสามารถนำไปปรับใช้กับร้านของคุณนะคะหรือว่าเพิ่มไอเดียในหัวของคุณนะคะว่าจะทำให้ร้านของคุณนั้นสวยงามขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ใช่แล้วครับครับ
เอาละค่ะและวันนี้ค่ะเวลาของรายการร้อยเรื่องร้านหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับพี่ตุ้มและตูนได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ